เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับ สอนโดยสุนทร พิมเสน ให้ s นะครับ เท่ากับ สอง t กำลังสามลบ t นะบวก ห้า s เนี่ยเป็นฟังก์ชันของ t นะครับ เป็นฟังก์ชันแสดงตำแหน่งของวัตถุที่เคลื่อนที่ในแนวตรงนะครับ โอ้ นึกถึงฟิสิกส์เลยนะ มีหน่วยเป็นเมตรนะครับเออ s เนี่ยมีหน่วยเป็นเมตร ขณะเวลา t วินาทีนะ t ก็เป็นเวลาใดๆก็ได้นะใช้ตัวแปรเป็น t วินาทีนะครับ ประเด็นคืออะไรครับ ประเด็นก็คือว่าจงหาระยะห่างของวัตถุจากตำแหน่งเริ่มต้นนะหาระยะห่างนะครับ ประเด็นที่สองหาความเร็ว ประเด็นที่สามหาความเร่งของวัตถุขณะเวลาหนึ่งวินาทีนะครับ โอเคนะ ก็ทำยังไงครับข้อนี้ S เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันแสดงตำแหน่งใช่ไหมคำถามแรกเนี่ยเขาให้หาระยะห่างนะครับหาระยะห่างทำไงครับ ที่เวลาตรงไหนที่เวลาหนึ่งวินาทีนะครับ ก็เราก็ทำอย่างนี้นะเออเอาประเด็นแรกก่อนหาระยะห่างครับเราก็ลองดูว่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับวัตถุมันอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะเริ่มต้นนะตอนเริ่มต้นเนี่ย t เป็นศูนย์ถูกไหมเออ t เท่ากับศูนย์นะครับนะลองดูพิจารณาตอนเริ่มต้น t เท่ากับศูนย์นะเราก็จะได้ว่า s ศูนย์เนี่ยนะจาก st เท่ากับ สอง t กำลังสามลบ t บวกห้า s ศูนย์ก็เท่ากับสองนะศูนย์กำลังสามลบศูนย์บวกห้าได้เป็นเท่าไหร่ครับศูนย์กำลังสามได้ศูนย์ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์นะลบศูนย์ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้านะเพราะฉะนั้นก็เริ่มต้นเนี่ยนะวัตถุอยู่ที่ตำแหน่งห้าเมตรครับอืมอ่ะทีนี้เขาสนใจที่เวลาเป็นหนึ่งวินาทีนะครับเออจากนั้นเราก็ลองมาดูที่เวลา t เท่ากับหนึ่งนะเออผ่านไปหนึ่งวินาทีเกิดอะไรขึ้นครับเราก็หาตำแหน่ง ที่ t เท่ากับหนึ่งก็ใส่ เอส หนึ่ง ลงไปนะครับเออ นะใส่หนึ่งลงไปใน ในอันนี้นะก็จะได้เป็น สองคูณหนึ่งกำลังสามบวกเฮ้ยไม่ใช่บวกลบ นะลบหนึ่งบวกห้า ก็ได้เป็นอะไรครับหนึ่งกำลังสามได้หนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สอง สองลบหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก เอองั้นได้ เอส หนึ่ง ก็เป็นหกเมตร นะครับทีนี้มันห่างกันเท่าไหร่ครับนะระยะห่างเราก็หาได้จากเอาหกตั้งลบห้าถูกไหมก็ได้เป็นหนึ่งเมตร นั่นเองนะครับโอเคนะตอนเริ่มต้นวัตถุอยู่ที่ตำแหน่งห้าเมตร นะจากจุดอ้างอิงตอน อ ตอนอะไร ที่เวลา t เท่ากับหนึ่งนะวัตถุมาอยู่ที่ตำแหน่งหกเมตรจากจุดอ้างอิงอ่ะลองวาดรูปนะ อืม สมมตินี้จุดจุดนี้เป็นจุดอ้างอิง นะครับเออตอนแรกเนี่ยวัตถุก็อยู่ห่างจากจุดอ้างอิงห้าเมตรอันนี้ตอนแรก เริ่มต้น แต่พอตอนหลังเนี่ยวัตถุอยู่จากจุดอ้างอิงไปเท่าไหร่ครับหกเมตร นะอันนี้ที่ t เท่ากับหนึ่งงั้นระยะห่าง นะตั้งแต่ตอนแรกกับตอนหลังก็ห่างกันหนึ่งเมตรโอเคนะหกลบห้าได้หนึ่ง นะครับถูกไหมเออ นี่หก นะอันนี้ห้า นะห่างกันตอนแรกกับตอนหลัง นะครับเป็นหกลบห้านะก็เป็นหนึ่งโอเคนะประมาณนี้อันนี้คือระยะห่าง นะครับ ต่อมาหาอะไรวะ ความเร็วนะความเร็วหาไงครับ ความเร็ว ของวัตถุกรณีที่เรารู้ฟังก์ชันตำแหน่งความเร็วหาได้จาก อนุพันธ์ของ s นั่นเองครับเออ นะหาความเร็วจากตัวนี้นะแล้วที่ t เท่ากับหนึ่ง นะครับเราก็แทน t เท่ากับหนึ่งเข้าไปเอออ่ะเริ่มต้นจากพิจารณาอนุพันธ์ของ s ก่อนนะครับเอออนุพันธ์ของ s เอ่อก็หาได้จากเอาฟังก์ชันนี้มาดิฟเทียบกับ t ครับ สอง t กำลังสามลบ t บวกห้าอ่าดิฟ เทียบกับ t ทำไงครับก็ตวัดสองมาคูณกับตวัดสามมาคูณกับสองก็เป็นหก t กำลังจากสามก็ลดลงไปหนึ่งก็เหลือสอง ดิฟ t มันได้หนึ่งดิฟห้ามันได้ศูนย์ นะครับก็จะได้เป็น หก t กำลังสองลบหนึ่งนั่นเอง อันนี้คืออนุพันธ์ของ s ที่ t ใดๆแล้วเราสนใจที่ t เป็นหนึ่งนะที่ t ที่ t เท่ากับหนึ่งเราก็จะได้ว่า เอส หนึ่ง ก็เท่ากับหก หนึ่งกำลังสองลบหนึ่ง หนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งคูณหกได้ หก หกลบหนึ่งก็เป็นห้านะหน่วยก็เป็นเมตรต่อวินาที นะครับ เอาละเราได้มาสองอันละ นะเออ ต่อไป หาความเร่งครับเออความเร่งหาไงวะ นะ ความเร่งหาไงครับก็หาจากการที่เอา s เนี่ยมาดิฟสองครั้งครับเออมันจะได้ความเร่งเราหาที่ t เป็นหนึ่ง นะครับอ่ะดิฟครั้งแรกมันได้ตัวนี้ใช่ไหมงั้นดิฟครั้งที่สองเราก็จะได้ว่า นะเออ ก็เอา ตัวที่ได้จากดิฟครั้งแรกอะมาดิฟอีกครั้งหนึ่งครับ อืม หก t กำลังสองเอาจากตอนตอนด้านบนนะ เออมาดิฟอีกครั้งหนึ่งครับ หก t กำลังสองตวัดสองมาคูณหกก็เป็นสิบสอง t กำลังสองก็เหลือหนึ่ง นะหนึ่งก็ไม่ต้องเขียนดิฟหนึ่งก็ได้ศูนย์นะเออ ก็สุดท้ายได้เป็นอะไรครับนะก็จะได้เป็น ดิฟสองครั้งเนี่ยมันก็จะได้เป็น สิบสอง t เราสนใจที่ t เท่ากับหนึ่งนะ สิบสอง t ลบศูนย์ได้ สิบสอง t t เท่ากับหนึ่ง ก็แทนหนึ่งลงไป นะก็ได้เป็น สิบสองคูณหนึ่งนั่นเอง สิบสองคูณหนึ่งก็ได้ สิบสองนะครับหน่วยก็เป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสอง นะครับ อ่ะตอบ ระยะห่าง เป็น นะ หนึ่ง เมตรนะครับ นะเออ ตอบตอบระยะห่างเป็นหนึ่งเมตร นะครับ อ่าแล้วก็ความเร็วเป็นห้าเมตรต่อวินาที ความเร็วเป็น ห้าเมตร ต่อวินาที นะครับ แล้วก็อะไรอีกความเร่ง เป็น สิบสองเมตร ต่อ วินาทีกำลังสองเออ โอเคนะระยะห่างหนึ่ง นะครับเออหนึ่งแล้วก็ความเร็วห้าความเร่งสิบสอง นะครับ ขณะเวลาหนึ่งวินาที นะครับอ่ะ เขียนต่อไปนิดนึง ขณะ เวลา หนึ่งวินาทีเออความระยะห่างขณะเวลาหนึ่งวินาทีความเร็วขณะเวลาหนึ่งวินาทีแล้วก็ความเร่งขณะเวลาหนึ่งวินาทีนะเป็นหนึ่ง ห้า สิบสองนะครับโอเคนะครับ